สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับไฮโลผมนะ ดูจากตอนนี้ขอให้เป็น2ต่อ2แล้วกันมาจะได้เล่นง่ายๆตอนนี้เป็นต่ำ2สูง2ละ ต่ำไหมเพื่อนต่ำไหมต่ำดีครับเอี่ยว3มาดิเอี่ยว3 3ลงหน้าต่ำ
1 3 3
เอาดิ เอี่ยว3 3คราวนี้เราจะเดินเกมแบบนี้เลยผู้ชมนะเดินเกมเป็น2ตัด2ตอนนี้มันเป็นต่ำ2สูง2ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดคิดว่ามันจะออกต่ำนะอย่าลืมใส่11ไฮโลไปด้วย มาเอาต่ำเลย 3,000 ครับผมนะ อันนี้เอาสัก400แล้วกันอ่ะเอา400พอ เอี่ยว2 3ด้วยมา โดนหรือเปล่าขอให้โดนมา เราจะลองเดิน2ตัด2ดูว่ามันจะไปได้ไกลหรือเปล่า มับ คูณ2แม่งออกแต่สูงว่ะ4แล้วอะไรเพื่อนเอาโดนสิโอ้โหดีนะไม่หวานนะโยมถ้าหวานไปก็น่าจะโดนอ่ะ
2 4 4
มันออกลูกต่ำ1ลูกแล้วก็ลูกก้ำกึ่งอ่ะลูก4อ่ะจะสูงก็ไม่สูงจะต่ำก็ไม่ต่ำตอนนี้กำไร 2,400อ่ะโอเคตามเกมเลยครับผมนะเล่นตามเกมไปเลย อันนี้ก็เดินสูงเลย เดินสูงไปเลยอันนี้ เหมือนเดิมครับผมนะ 3,400 อันนี้ขอโตสักหน่อย นี่อะไร ประมาณนี้พอครับผม ขอให้2ตัด2ยาวๆมา คูณ2เพื่อนมับ คูณติดทุกตัว โอ้โหเรียบร้อยว่าแล้วไงคูณติดแปลกๆถ้าคูณติดเยอะขนาดนี้ไม่น่าออก
1 1 3
ตอนนี้ไหลมา3ว่ะเฮ้ย ปกติมันจะไหลแค่2ใช่ไหมล่ะคราวนี้มันไหลมา3น่าจะสุดทางละเราไปสูงเหมือนเดิม เอาสูงคือกว่ามา สูงแล้วกัน เน้นๆเลย 5,000 กระจายครับผม กระจายเลยมา หมดครับผม ใส่นี้เลย รอดไม่รอด รอดไม่รอด รอดไม่รอดเฮ้ยหน้าต่ำมาทำไมเพื่อนมาทำไมอ่ะโอ้โหโดนหมดเลย
หนึ่ง สอง
โอ้เรียบร้อย
ห้า
โดนสิจ้า โอ้ยนี่แหละ FC นะที่ว่าอยากดูคลิปเสียตัวร้ายครับผมนะโดนเน้นๆ <laughs> โดนเน้นๆแล้วก็โดนเร็วด้วยเวลาโดนโดนเร็วมากครับผู้ชมนะเวลาโดนก็โดนเร็วอ่ะ เวลาได้ก็จะยาวหน่อยนะ โอเคครับผมนะก็พอดีกว่าผู้ชม ใครที่บอกว่าโอ้โหตัวร้ายมีแต่คลิปได้ครับผมนะคลิปเสียไม่เห็นมีครับผมนะแต่มันสั้นไงเลยไม่ได้ลงให้ FC ได้ดู อันนี้ก็ดูนะผู้ชมนะคลิปเสียเน้นๆ <laughs> ได้ไม้แรกไม้เดียวผมนะนี้ก็พอผู้ชม เดี๋ยวค่อยเติมกระสุนเข้ามาใหม่แล้วกันผู้ชมนะก็อย่าลืมด้วยนะฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผมนะเล่นก็ระมัดระวังครับผมนะได้ก็ถอยครับผมนะเสียก็
สาม สาม
อย่าเพิ่งไปเน้น
ห้า
เปลี่ยนช่วงเวลาเล่นใหม่ แค่นี้แหละครับผมนะก็ไปดีกว่าครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ